คำพังเพยคนไทยเราที่เกี่ยวกับ กะลามีอะไรบ้างครับ
ตักน้ำใส่กะโหลก ชะโงกดูเงา
<laughs> ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงา และกะลาล่ะครับ แก่กะโหลกกะลา กบในกะลาครอบ มีอะไรบ้างครับ แก่กะโหลกกะลา กบในกะลาครอบ กบนอกกะลา นะฮะ นะครับ กบนอกกะลานะฮะ เฉลยครับ กะโหลกต่างกับกะลายังไง บางคนบอกมีตอบว่าพยายามมาช่วยอธิบายว่ามันน่าจะเป็นแบนกับเป็นเหมือนหัวกะโหลก จริงๆแล้วกะโหลกมันต่างกับกะลาตรงที่นะฮะมันเราต้องเป็นใช้กะลาตัวเมีย มันมีตัวผู้ตัวเมียเนาะ กะลาตัวผู้ก็คือตัวที่มันมีรูอย่างนี้ที่เราใช้เป็นตัวจับเวลาเรียกว่าตัวผู้ ถ้าไม่มีรูก็เรียกว่าตัวเมียนะฮะ ไม่เป็นไรครับชาวบ้านเองก็เถียงกันมาตลอด
กะโหลก
ชุมชนตะเคียนเตี้ย <laughs> เป็นชุมชนมะพร้าวเขาก็เถียงกันแบบนี้เลยอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมีย
กังวล
ก็ไอ้คนบอกตัวผู้ก็บอกว่าไอ้ตัวเมียมันต้องมีรูสิ <laughs> ไอ้คนบอกตัวผู้มันไม่มีรูแต่ความจริง เอาแล้วกันเอาอย่างนี้แล้วกันมีรูก็ไม่มีรู เราเรียกตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ถ้าเป็นเราใช้เฉพาะกะลาที่มันไม่มีรูนี่นะแล้วก็อยู่ที่การปาดครับ ถ้าเราผ่ามะพร้าวเฉยๆทำแกงเฉยๆเราจะได้ออกมาเป็นกะลา ก็คือมัน balance นะโดยประมาณก็คือกลางๆตัวผู้ตัวเมียก็ใกล้เคียงกัน แต่เราตั้งใจทำนะฮะถ้าเราตั้งใจทำ ต้องการจะมาทำเป็นภาชนะอย่างเงี้ย เอาไว้ตักน้ำ อย่างเงี้ยเราก็จะเขาจะตัดให้ข้างล่างเยอะหน่อย จนกระทั่งส่วนโค้งมันเริ่มเข้ามาอย่างนี้ เขาก็จะตัดข้างบนออกแล้วก็เอามาทำเป็น กะโหลกนะฮะ ทำกะโหลกทำเป็นกระชอนทำเป็นอะไรต่างๆทำเป็นภาชนะก็เราเรียกกะโหลกนะครับกะโหลกกะลานะฮะ แต่กะโหลกกะลาแปลว่า ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม เปล่าไม่ใช่ ก็คือใช้ได้น้อย เอากะโหลก มาทำเป็นภาชนะได้ กะลา เมื่อกี้ท่านเอากะลาไปทำอะไรนะฮะ ไม่ทราบว่า
ตัดผมทรงกะลา
ในกลุ่มนักศึกษาเนี่ยใครเคยเห็นขอทานที่ใช้กะลาบ้างไหม
สมัยก่อน
ไม่มีครับเพราะว่าขอทานคนที่ใช้กะลาเนี่ยคนสุดท้ายเสียชีวิตไปเมื่อปี 2540
อะไรขิงป่ะ
ชื่อคุณยายสำอาง
อ้าวไม่ใช่
ชีวิตลำเค็ญต้องมาทำไม้ปิ้งไก่ ที่ไม้ปิ้งไก่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถูกกรมประชาสงเคราะห์จับ ออกกฎหมายห้ามขอทาน แหมมันทำไมยังไม่ขอแล้วครับ นั่งอยู่แถวอโศกอ่ะ พกเงิน300,000เงินขอทาน300,000อ่ะ ในกะลาขอทาน20,000กว่า เพราะฉะนั้นอาชีพขอทานก็เป็นอาชีพที่
เก่งยังบอก
สำหรับคนโบราณแล้ว
ยังบอกว่าไม่ เก่ง
อาชีพขอทานเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
น่าจะเป็นครูด้วย เดานะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ขอเฉยๆ
จะรู้มากกว่าพวกเรา
กะลาขอทาน ทำไมขอทานใช้กะลารู้ไหมครับ
ต้องเป็นข้าราชการมาก่อนเดานะ
เพราะว่ามันเป็นภาชนะ เอาไปวางไว้ แล้วเหมาะสมกับ
ใช่
ตัวขอทานเหมาะสมอาชีพของเขา
แล้ว ดูนะตำแหน่งการทำงาน
เขาไม่เรียกขอทานครับ เขาเรียกว่าวณิพก
มีประสบการณ์
นะ
ใช่
ถ้าขอทานเขาเรียกว่า ยาจก
เชื่อมใช่ถูก
นะ แต่ถ้าไม่รู้เป็นวณิพก
เราเชื่อมอย่างนี้ยังลำบากเลยนะ
เป็นวณิพกหรือเป็นยาจกก็เขาเรียกว่ายาวณิพกแล้วก็ยาจกไปเลย ให้มันนั่นไปเลย ถ้าเป็นวณิพกเนี่ยการขอทานของเขาเนี่ย เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เขาจะร้องเพลง เรียกว่าเพลงขอทาน เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับเรื่องมะพร้าว เอากะลามาเป็นตัวขอทาน กะลาก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ ขาดแคลน ไม่มีอะไรแม้กระทั่ง ภาชนะที่มาใส่เงินขอทานนะครับ เคยได้ยินเพลงขอทานไหมครับ อยากฟังไหม
สักหน่อยสักหน่อย
อันนั้นเพลงของ
แล้ว
อันนั้น
อยากฟังครับ
เพลงขอทานจริงๆก็เป็นพวกเพลงที่ต้องร้องพระรถเมรีร้องพวกนั้นนะฮะ แต่จริงๆเพลงขอทาน ก็ไม่ยากครับ เออเออ เออ เออ จริงๆขอทานเขาต้อง